สวัสดี สวัสดีเบิดทุกคู่ทุกคน สวัสดีแมวบองปูนกรุบกรุบคนเนียเนาะมื้อนี้ รัตน์จังคือได้มานั่ง เรายังเนาะอยู่หน้าจอเนาะมื้อนี้มานั่งก็เขินๆเนาะเขินๆบ่ได้มานั่งอ่าคุยเล่าเรื่องมา โดนแล้วเนาะนอกจาก ตอนนั้นทำงานเนาะตอนนี้รัตน์จังก็ เป็นคล้ายๆว่าตกงานไปเรียบร้อยแล้วล่ะก็เฮ็ดงานแน่หยุดแน่เนาะแต่ส่วนหลายวันหยุดก็สิหลายขึ้นเนาะสิหลายขึ้นเนาะรอบนี้รัตน์จังหยุดยาวห้าวันเนาะหยุดยาวห้าวันเนื่องจากสถานการณ์นี่แหละสถานการณ์อันโควิดเนาะร้านค้าของรัตน์จังที่เฮ็ดงานอยู่เนาะมันบ่สามารถเปิดให้ให้นั่งได้เนาะเพราะฉะนั้นอ่าทางร้านของรัตน์จังก็เลยต้องอ่าแบ่งพนักงานเนาะให้หยุดแล้วก็ให้ไปทำงานเท่าที่จำเป็นเนาะเพราะว่า อันขายแต่ delivery เนาะหรือว่าอันขายส่งกินกลับบ้านเนาะรัตน์จังก็ได้ได้ ได้มานั่งนี่แหละถือว่าเป็นพักนี่แหละแต่ว่าบ่อยากพักโดนเนาะ <laughs> ค่า ใช้จ่ายยังอยู่หลายเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้รัตน์จังนี่เด้อไผก็ได้เนาะ อาชีพคนทำงานกันแนวนี้เนาะมีขึ้นขึ้นลงลงเนาะจังใดก็สู้ๆกันไปเนาะ มื้อนี้รัตน์จังสิมาหยังมื้อนี้เนาะสิขอไล่ลายาวเลยละมื้อนี้รัตน์จังสิมา อัปเดตเนาะอัปเดตหรือว่าเราเราสู่ฟังเนาะมาคุยกันนี่แหละเราสู่ฟังอ่าเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยเนาะเจ็บป่วยของสาวลาวเนาะสาวลาวที่อยู่น้ำรัตน์จังเนาะหรือว่าสาวปอกนี่แหละสาวปองที่เห็นอ่าอยู่น้ำกันเนาะเคียงคู่กันมาตลอดเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอันเล่าให้ฟังเนาะสำหรับการอ่าไปหาปุไปหาหมอเนาะไปหาหมอของอาการ ป่วยเนาะ อาการป่วยของสาวปองแรกเริ่มเป็นจังใดเนาะอ่าสาวปองอาการแรกเริ่มนั้นที่สาวปองโทรไปหารัตน์จังเนาะมือวันศุกร์วันศุกร์พูนวันวันศุกร์ที่สามสิบนี่แหละสามสิบพฤษภาเนาะ สาวปองเกิดอาการสั่น สั่นเมื่อยหอบเนาะแล้วก็คอแห้งตลอดเวลาเนาะตอนแรกก็คิดว่าโควิดบ่เนาะตอนแรกก็คิดว่าน้องเป็นป่วยโควิดบ่เพราะว่าอาการนั้นอาการเดียวกับโควิดเนาะก็ก็ยังคิดว่าไปติดมาทางใดเนาะสาวปองก็บ่ได้ไปไสเนาะตื่นเช้ามาน้องก็ไปเฮ็ดแต่แต่งานเนาะไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานเนาะแล้วก็กลับมาห้องแค่นั้นเนาะสาวปองก็บ่ค่อยไปไสเนาะก็แอบคิดแอบกังวลเนาะ ก็รัตน์จังก็เฮ็ดงานอยู่ เฮ็ดงานอยู่ก็เลยขอขออนุญาตเนาะขออนุญาตหัวหน้าสองชั่วโมงกว่าเนาะ สองชั่วโมงกว่านี่แหละ ขอเวลาสองชั่วโมงเนาะพาสาวปองไปหาหมอรัตน์จังก็พาสาวปองไปหาหมอเนาะไปตรวจพาไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลตากสิน อันพาไปโรงพยาบาลตากสินเนาะรัตน์จัง พาเพิ่นมานั่นตอนรัตน์จังมาเห็นพ่อน้องเนาะสงสารแฮงนะน้องน้องมือสั่นเนาะสั่นสั่นแฮงแล้วก็ คอแห้งเนาะเมื่อยหอบเหงื่อนี่แตกเบิดแบบ คน คนป่วยอ่ะป่วยพอแห้งแหละเพิ่นจนสิเป็นลมแน่เนาะก็ฟ้าวมาเนาะมามาเห็นอาการน้องก็ฟ้าวพาไปหาหมอเนาะ ฟ้าวไปหาหมอก็โชคดีว่าโรงพยาบาลตากสินก็ถือว่าตรวจเร็วอยู่เนาะก็คัดกรองเนาะเข้าไปก็ฟ้าวคัดกรองเนาะก็แจ้งแจ้งหมอแจ้งพยาบาลเนาะว่าน้องมีอาการใจสั่นวูบเนาะเมื่อยหอบสิเป็นลมอยู่ตลอดเวลาเนาะเหงื่อแตกเนาะอาการแบบบ่ไหวแล้วนะ ก็พาน้องไปหาหมอหมอก็ก็รัดคิวให้นี่แหละรัดคิวรัดคิวให้เนาะแล้วก็ อ่าฟ้าวไปตรวจ ฟ้าวไปตรวจทั้งๆที่เวลาที่รัดจังพาสาวปองไปนะเวลาประมาณสี่โมงกว่าเลยพี่น้องรัดจังไปหาสาวปองฮอดประมาณ สี่โมงครึ่งนี่แหละไปฮอดโรงพยาบาลประมาณประมาณสี่โมงสี่สิบเนาะไปฮอดโรงพยาบาลก็ถือว่าพยาบาลแล้วก็บุคลากรของโรงพยาบาลตากสินเนาะเฮ็ดงานได้เร็วแฮงเนาะ ก็ฟ้าวไปตรวจเนาะก็ตรวจเป็นคร่าวๆนี่แหละ แล้วก็หมอให้ให้ตรวจเนาะแต่ก็บ่ได้ตรวจอีหยังหลายเนาะพอตรวจแล้วก็ ให้ยามากินก่อนเนาะให้ยาบำรุงมากินก่อนเนาะแล้วหมอก็แจ้งอาการว่าให้มาเจาะเลือดอ่าในวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะวันที่สาม วันที่สามอันพฤษภาเนาะให้มาเจาะเลือดแล้วก็ตรวจปอดเนาะเอ็กซเรย์ปอดเนาะแล้วก็เอ็กซเรย์ภายในนำว่า สาวปองเป็นอีหยังเนาะ วันนี้ก็รอเนาะ วันนี้ก็ มาฮอดมื้อวันที่สามเนาะวันที่สามก็ไปกันแต่หกโมงเช้าพี่น้องเอ้ย ตื่นไปแต่เช้าๆเนาะเพราะว่าในใบเจาะเลือดนะเขานัดไว้เจ็ดโมงเนาะเข้าไปก็ คนในโรงพยาบาลเต็มแล้วบ่มีฮอดบ่อนนั่งบัดนี้ บ่มีฮอดบ่อนนั่งเนาะสาวปองก็อดข้าวไปเนาะอดข้าวอดน้ำไปเพราะว่าในใบนัดหมอแจ้งว่ามือมือตรวจเลือดมือตรวจเลือดห้ามกินข้าวห้ามกินน้ำไปเนาะห้ามกินน้ำกินหยังเลยหลังเที่ยงคืนเนาะก็ไปฮอดก็ยืน อ่าไปเจาะบัตรคิวเนาะไปต่อต่อคิวบัตรคิวเนาะได้คิวที่รอคิวประมาณ สามสิบคิวเนาะก็ไปรอประมาณสามสิบกว่าคิวสามสิบหกนี่แหละรัดจังจำได้เนาะเพราะว่าเป็นคนกด กดให้อันสาวปองเองเนาะก็ไปกด ก็บ่โดนพี่น้องตอนแรกก็ใจหายวูบว่าสิได้เจาะจักโมงสิได้เฮ็ดจักโมงเนาะ แต่ว่า มันเป็นตึกใหม่หรือว่าการจัดการที่ดีขึ้นของโรงพยาบาลเนาะรัดจังใส่เวลาประมาณ บ่ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละในการรอคิวเนาะถือว่าถือว่าเร็วเนาะสำหรับคิวที่สามสิบ สามสิบหกเนาะเพราะว่าในใบมันสิแจ้งว่ารอคิวอีกสามสิบ สิบหกคิวเนาะสามสิบหกคิว ก็รอประมาณสามสิบก็แสดงว่าคิวละหนึ่งนาทีเองเนาะเขาไปเจาะเลือดก็ถือว่าเร็ว แล้วก็ที่เร็วอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นสิแยกนะเพิ่นสิแยกอันคิวที่เป็นรถเข็นคนป่วยหนัก อ่า รถเข็นเนาะหรือว่าคนเฒ่าเนาะเขาสิแยกเป็นอีกคิวหนึ่งเนาะก็คือคิวที่เดินได้ก็คืออีกชุดหนึ่งเนาะอีกอีกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์ที่สองสิเป็นคิวที่ อ่านั่งรถเข็นเนาะนั่งรถเข็นสิมีพยาบาลเนาะพยาบาลใจดีออกมาฉีดให้ข้างนอกเลยเนาะบ่ต้องเข้าไปเนาะมันก็เลยเป็นการดำเนินการที่ค่อนข้างสิรวดเร็วเนาะในการเจาะเลือดครั้งนี้เนาะ บัดนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็พาไป เอ็กซเรย์เนาะก็ลงมาหาหมอนี่แหละลงมาหาหมอหมอบอกว่าให้ไปเอ็กซเรย์อีกเนาะบ่รู้เรื่องคือกันนั่นแหละพากันไปสองคน <laughs> งมงมมืดกันไปเนาะหมอก็เลยว่าอ้าวคือบ่ไปเอ็กซเรย์นำมันมีใบนัดเอ็กซเรย์นำเพิ่นว่า เพราะว่าตอนตรวจใบ เจาะเจาะเลือดแล้วเนาะเอาใบใบนัดหมอที่จริงนะหมอนัดสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะแต่ว่าให้มาเจาะเลือดตอน เจ็ดโมงเนาะก็ไปเอ็กซเรย์แป๊บเดียว พอไปเอ็กซเรย์แล้วก็จังเอาผลเอ็กซเรย์มาเนาะไปไปเอ็กซเรย์ก็คือกันก็คิวรอบ่นานอันไปเอ็กซเรย์ประมาณ สิบกว่านาทีนี่แหละบ่ฮอดสิบห้านาทีเลยพี่น้องถือว่าเฮ็ดเร็วแฮงไหมการระบบการจัดการมันดีขึ้นเนาะ จากที่เคยไปแตะกี้นั้นช้าแฮงเนาะไปอยู่เบิดมื้อเนาะอันนี้ไปแต่เช้าก็ตอนแรกก็คิดว่าเบิดมื้อแท้ๆละอาจารย์ก็เฮ็ดงานนำเนาะ วันนี้ก็มารอตรวจแต่ว่าคิวคิวนัดตรวจนั้นประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะมันก็สิมีเป็นช่องเนาะเขาสิแยกอ่าคิวแปดโมงเนาะแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงเนาะแล้วก็ อ่าเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงเนาะแล้วก็สิบโมงฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วก็สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถึงเที่ยงเนาะเขาแยกเป็นชุดเป็นชุดเนาะแต่ละคนก็สิได้ ไปวางในช่องตะกร้าเนาะ ช่องตะกร้าคนละช่องมีอยู่สี่ช่องเนาะรัดจังก็ไปวางให้มองคิวสุดท้ายนี่แหละแต่ปรากฏว่าคิวสุดท้ายเนาะห้าโมงครึ่งปรากฏว่าได้ตรวจก่อนเวลาพี่น้อง ได้ตรวจตอนเก้าโมง เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีแฮงที่ที่ไปเพราะว่าถ้าปองแล้วบ่ได้กินข้าวนำเนาะก็เมื่อยนะ อัน ไปตรวจ ไปตรวจเนาะก็รอคิวเนาะบัดนี้ตอนไปวางตะกร้าแล้วไปวางตะกร้าประมาณอันบ่ฮอดเก้าโมงดอกไปวางตะกร้าไว้ประมาณแปดโมงเนาะก็ถือว่านั่งแป๊บเดียวเนาะเขาก็เริ่มทยอยเอิ้นเนาะเอิ้นทยอยคัดกรองไปเนาะรอหมอตรวจนะก็แยก แยกกันไปเนาะก็ถือว่าละใส่เวลาบ่โดนเนาะวันนี้ตรวจเสร็จ คิวนั้นนัดตรวจ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะตอนรับจังไปว่างนะเป็นใบที่สองเนาะเป็นใบที่สองของคิว สิบเอ็ดโมงครึ่งนี่แหละแต่พอถึงเวลาอีหลีนั้นตรวจ เสร็จ <laughs> เอิ้นตรวจเก้าโมงเสยแม่พี่น้องนะ ถือว่าเร็วแฮงมากก็เข้าไปตรวจเนาะ เข้าไปตรวจตอนเก้าโมงเนาะก็เสร็จประมาณเก้าโมงครึ่งเนาะก็มารอรับยา มาตรวจเนาะตรวจเนาะน้องบอกว่าผลบ่ดีเนาะไปไปตรวจ ไปตรวจกับผลเลือดออกมาพอดีเนาะพอผลตรวจเฮาเฮามามาเจาะเลือดแต่เช้าเนาะ ผลเลือดมันออกมาเนาะหมอก็เลยเอิ้นตรวจเนาะแล้วก็แจ้งอาหาร อ่าแจ้งอาการ แจ้งอาการแจ้งอาการป่วยของสาวปองเนาะว่าเป็นหยังเนาะตอนแรกก็กังวลว่าโควิดบ่นะแต่ว่าก็เอกกังวลเนาะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งว่าสาวปองเป็นอีหยังเนาะก็พากันเข้าไปตรวจเนาะ ไปตรวจหมอเอิ้นเข้าไปเนาะออกมาหน้าสาวปองก็บ่สู้ดีปานใดว่าผลออกมาบ่ดีเนาะผลสาวปองออกมาแล้วเด้อพี่น้อง ผลสาวปองออกมาเป็นเบาหวานเนาะสาวปองเป็นเบาหวานพี่น้องหน้าน้องเสียเลยเพราะว่า อ่าเป็นเบาหวานเนาะคนเฮาถ้าเกิดปุ๊บได้รู้โรครู้ภัยที่มันมีนะจิตใจมันก็มันก็อ่อนหวบเนาะมันมันตกใจนำมานะเพราะว่า อาการที่เพิ่นเป็นเพิ่นเมื่อยเพิ่นหอบมานะเพิ่นก็รู้สึกว่า อ่าสิหายบ่เพราะว่าอ่าโรคนี้ได้เป็นแล้วก็คือเป็นตลอดชีวิตเนาะแล้วก็ต้องกินยาตลอดชีวิตเนาะแล้วก็ ควบคุมน้ำตาลเนาะควบคุมน้ำตาลเนาะ เป็นหยังสาวปองจังเป็นได้เนาะหนึ่งก็สิว่าอ้วนก็มีส่วนเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็แจ้งพี่น้องหมู่นี้เนาะที่สาวปองเราเป็นเบาหวานเนาะเพราะว่าพ่อหนึ่งเนาะพ่อเป็นเบาหวานเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเป็นเบาหวานแม่เป็นเบาหวานเนาะปองเป็นเบาหวานจากกรรมพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ สาวปองเป็นเป็นเบาหวานจากกรรมพันธุ์เนาะที่ แทบสิว่าหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงแทบบ่ได้เลยเนาะหลีกเลี่ยงแทบบ่ได้เลยว่าเบาหวานเนาะมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เพราะว่ากรรมพันธุ์เพิ่นมีเนาะเพราะว่าโรคเบาหวานนี่ อ่ามันติดต่อทางกรรมพันธุ์ได้เนาะสาวปองเป็นคน <laughs> โชคดีได้แจ็คพอตเนาะแจ็คพอตเป็นเป็นโรคเบาหวานเนาะแล้วหมอบอกว่ามีอาอาการเสี่ยงไปทางไทรอยด์นำเนาะไทรอยด์เนาะแต่ละจังก็กำลังเบิ่งว่าไทรอยด์มันไทรอยด์มันเป็นอาการจังใดเนาะผู้ใดเป็นก็มาเล่าสู่ฟังแน่เนาะอาการของอ่าไทรอยด์เนาะ แต่ว่าอาการของไทรอยด์นี่หมอนัดตรวจสิ้นเดือนเนาะสิ้นเดือนนี้หมออันสาวปองมีนัดมามีนัดตรวจไทรอยด์อีกเทื่อนึงเนาะแล้วก็มีวัดอ่านตรวจ ค่าน้ำตาลอีกเทื่อนึงเนาะมามีนัดตรวจค่าน้ำตาลอีกเทื่อนึงและหมอก็ อ่าบอกพฤติกรรมการกินเนาะก็หลีกเลี่ยงของมันเนาะหลีกเลี่ยงของมันหลีกเลี่ยงของหวานเนาะก็คือควบคุมการกินนี่แหละพี่น้องจากที่กินดีเนาะ กินสบายกินหยังก็ได้เนาะก็เปลี่ยนพฤติกรรมการกินเนาะลดอัน อ่าปกติปองก็บ่กินโค้กเป๊ปซี่อยู่แล้วล่ะแต่ว่าก็สิมีกินชาขอกชาเขียวแน่เนาะชาเย็นเนาะเวลาเราออกไปข้างนอกเนาะตัวนี้สาวปองก็น่าสิต้องได้ลดอ่าสิ้นเชิงเลยเนาะส่วนข้าวก็ต้องลดปริมาณข้าวเนาะเพื่อควบคุมน้ำตาลเนาะและอาหารที่หมอแนะนำมาก็เป็นอาหารที่เป็นใบเขียวเนาะ อ่าเป็นใบเขียวเนาะรัดรัดจังก็ประมาณเบิ่งว่านี่แหละก็พยายามเบิ่งใน YouTube เนาะแล้วก็เบิ่งอ่าในอินเทอร์เน็ตนะกำลังหาข้อมูลอยู่ ว่าการเป็นเบาหวานเนาะสมุนไพรตัวใดที่สิเหมาะสมกับเบาหวานเนาะเพื่อให้น้ำตาลลดหรือว่าบ่ให้น้อยเกินไป บ่ให้สูงเกินไปเนาะเพราะว่าถ้าน้ำตาลหน่อยอาการข้างเคียงก็คือเมื่อยหอบก็เป็นคือกัน แล้วก็ถ้าน้ำตาลสูงก็สิช็อกคือกันเนาะอันนี้ก็ต้องมาระวังกันอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้ก็มาบอกแล้วเด้อว่าสาวปองเป็นอีหยังเนาะผลเลือดออกเรียบร้อยแล้วเนาะสาวปองเป็น อ่าเบาหวานเนาะแล้วก็เสี่ยงอ่าโรคไทรอยด์เนาะแต่ก็ภาวนาว่าบ่ให้ อ่าสาวปองเป็นอีกโรคนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้สาวปองก็อ่าคิดกังวลอยู่เนาะ กังวลอยู่ว่าสิเป็นบ่ก็พยายามบอกน้องเนาะผู้ใดก็รู้จักสาวปองก็ให้กำลังใจสาวปองแหน่เด้อให้ ให้เราอยู่ดีมีแฮงเนาะให้เราอยู่ดีมีแฮงเนาะให้มันหมดอ่าความกังวลเนาะ กังวลในเรื่องโรคเนาะตอนนี้ก็กำลังใจก็มีมาหลากหลายเนาะมีมาหลากหลายจากหลายๆทางเนาะที่อยากรู้ข่าวว่าน้องเป็นหยังเนาะก็มาบอกมาบอกเลยเด้อว่าน้องเป็นเป็นเบาหวานเนาะแต่ว่าอ่า ในเรื่องการแซวหยังเนาะก็บ่อยากบ่อยากให้แซวกันเนาะสำหรับอ่าคนที่มีญาติเป็นผู้ป่วยหรือว่ามีผู้ เพื่อนฝูงที่เป็นผู้ป่วยเนาะบ่อยากให้แซวอ่าไปกินน้ำตาลมาบ่เนาะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึงคือแบบ เจ้าของบ้านเนาะที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่แหละ คนที่แซวว่าอ้าไปกินน้ำตาลอะไรมาเหรอสินะมันเป็นเรื่องบ่เหมาะสมเนาะสำหรับจิตใจของคนฟังเนาะสาวปองแบบรู้สึกแบบเสียใจแฮงแบบคำทักทายเฮา อ่ามีบักหลายอย่างเนาะอ่าหายไวๆเด้อสินะหายไวๆเด้อค่อยๆกินเนาะหรือว่าเลือกกินเด้อหยังมีสมุนไพรหยังกะมาบอกดีๆเนาะบ่อยากให้แซวกันว่าเออไปกินน้ำตาลมาบ่บ่แม่นกินข้าวหลายบ่หรืออีหยังสินะมันเป็นคำที่ว่าบ่เหมาะสมเนาะสำหรับอ่าคนเฮาเฮาคิดว่าเฮาเว้าเล่น แต่ว่าคนที่เป็นคนป่วยเนาะเขาบ่ได้เล่นกับเฮาการที่เขารู้สึกว่าเขาป่วยจิตใจเขามันก็ย่ำแย่อยู่แล้วเนาะก็บ่อยากให้ให้แซวเนาะสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยบ่ว่าแต่ไผสิเป็นเรื่องอีหยังก็แล้วแต่เนาะสำหรับคนที่มีป่วยเนาะ เฮาว่าอ่ามาให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะจังซี่นะ ประมาณว่าเออเขาเป็นเบาหวานก็มาแซวเขาไปกินน้ำตาลมาบ่เจ้าไปกินเห็นบ่เจ้าอ้วนเห็นบ่หยังซี่นะ คือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดแล้วสิ่งที่เหลือจากนี้ก็คือการให้กำลังใจเนาะหรือว่าชี้ช่องทางเนาะเออกินระวังระวังเด้อบ่ให้เป็นนั่นเป็นนี่เนาะมีความรู้เรื่องหยังค่ะมาแชร์กันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะเฮาบ่อยากให้เป็นบูลลี่เนาะยิ่งเป็นบูลลี่กัน อ่า บูลลี่การที่เป็นอ่าคนเฮามีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในตัวเนาะทุกคนมีความกังวลอยู่แล้วว่าสิป่วยสิหายบ่สิหนักบ่อาการมันเป็นจังไดคนเฮามันสับสนอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นฝากสำหรับอ่าทุกๆคนเนาะส่วนรัตน์จังตอนนี้ก็ให้กำลังใจสาวปองอย่างเดียวเนาะในเรื่องการกินก็ เฮากับปรับปรุงการกินนี่แหละทุกอย่างมันก็มีหายเนาะโรคเบาหวานก็เป็นโรคอันดับหนึ่งในไทยก็ว่าได้เนาะเป็นอันดับต้นๆเนาะที่ที่ไผก็เป็นเนาะ แต่ว่ามันก็บ่มีไผอยากเป็นแต่ว่ากรรมพันธุ์เป็นเนาะมันมาแล้วเฮาก็รักษาแล้วก็อยู่กับมันอย่างแข็งแรงเนาะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนาะแล้วก็กินอีหยังให้มันถูกหลักเนาะกินก็บ่กินของแสลงเนาะที่มันแสลงกับอัน อ่าแสลงกับอันโรคเนาะโรคเบาหวานเนาะแล้วก็ระวังเรื่องมีดบาดระวังเรื่องของบาดเพราะว่าถ้าของบาดเขาบอกว่าถ้ามันเป็นอ่าแบบเปียกกับแบบแห้งเนาะถ้าเป็นแบบเบาหวานเปียกนะเฮาสิถืออ่าของมีคมบ่ได้เนาะสิถือน้ำหยังบ่ได้มันสิ ลามไปเลยเนาะบางคนก็ได้ถือตัดแขนตัดขาอีหลีเด้มันเป็นเรื่องใหญ่เนาะจังไดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวปองในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้รัตน์จังเนาะก็ดูแลรักษากันไปเนาะอยู่กันมาป่านนี้แล้วเนาะ ก็ยามกินก็กินนำกันเนาะยามทุกข์ก็ดูแลดูแลกันเนาะส่วนหลังจากนี้รัตน์จังสิเฮ็ดจังใดเนาะตอนนี้อันดับล่าสุดที่รัตน์จังเฮ็ดก็คือรัตน์จังกำลังสั่งซื้อ สั่งซื้อเครื่องเจาะน้ำตาลเนาะเจาะน้ำตาลในเลือดเนาะวัดระดับน้ำตาลเนาะมาให้สาวปองเนาะถึงสิบ่มีเงินหรือว่าบ่มีหยังก็ต้องลงทุนเนาะลงทุนเพื่อสิไปตรวจอ่าเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดเนาะตรวจน้ำค่าน้ำตาลในตัวสาวปองเนาะว่ามันสูงหรือมันต่ำเนาะเฮาก็สิได้อ่าปรับปรุงการเปลี่ยนการกินเฮากินนี่กินนี่เฮากินผักหลายน้ำตาลเฮาลงบ่ลงหนักบ่จังซี่นะก็เดี๋ยวถ้ารัตจังได้รับของมาแล้วเนาะรัตจังก็สิเอามาเนาะเอามามารีวิวให้เบิ่งเนาะว่ามันมีอีหยังแหน่สำหรับเครื่องเจาะน้ำตาลเนาะตรวจเลือดในน้ำตาลเนาะก็ถือว่าเป็นอ่าสิ่งจำเป็นที่เฮาต้องลงทุนซื้อเนาะมาไว้ติดตัวเนาะก็ราคาก็ถ้าสำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าแพงเนาะสำหรับคนที่บ่มีเนาะสำหรับบางคนก็ถือว่าธรรมดาเนาะแต่ว่าก็เป็นการช่วยเหลือสเต็ปแรกที่ต้องดูแลกันเนาะการหาซื้อของมาไว้เนาะอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะผู้ใดมีอันวิธีดีๆเนาะเกี่ยวกับการลดน้ำตาลหรือว่าในการเกี่ยวระวังในการรักษาเบาหวานเนาะบ่ให้มันขึ้นหรือว่าบ่ให้มันต่ำเนาะผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาเนาะก็เป็นกำลังใจให้รัตจังแล้วก็สาวปองเนาะอยู่นำเนาะเขาก็มาไกลบ้านไกลเมืองเนาะก็เบิ่งดูแลกันไปเนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขูสุคนเนาะก็ห่างไกลจากโรคทั้งปวงเนาะแล้วก็ห่างไกลจากโรคโควิดเนาะรัตจังก็อยู่บ้านเป็นวันที่สองแล้วตอนรัตจังก็บ่ได้ไปไสเด้อกลัวคือกันเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้รัตจังแล้วก็ดูแลไปนำกันเนาะคลิปนี้รัตจังก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จังใดก็ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์เนาะกดตามผู้หญิงบ้านๆเนาะผู้หญิงอ่ารับจ้างคนนี้คนหนึ่งเนาะสิยิ้มสิทุกข์สิยากส่ำใดก็ยิ้มไปสู้สู้ไปนำกันเนาะต่างคนต่างเรื่องราวเนาะต่างคนต่างกรรมต่างวิธีทางเดินเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อรัตจังคลิปนี้รัตจังก็ขอบายบายเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเนาะทั้งเมืองไทยเมืองลาวแล้วก็ทุกๆคนเนาะในเมืองไทยและทุกๆคนด้วยนะก็อ่าผ่านพ้นวิกฤตไปนำกันเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆค่ะ